สวัสดีค่ะ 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 เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุด อีกครั้งเนาะค่ะ เป็นวันหยุดที่ติดกันสามวันค่ะ มีเสาร์อาทิตย์จันทร์ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูใกล้จะถึงใบไม้ร่วงนะคะ เพื่อนๆคะก็จะมีตลาดนัดตามเมืองต่างๆค่ะ ตลาดนัดนี่ก็คล้ายๆแบบว่างานวัดก็ว่าได้ งานกาชาดก็ว่าได้ ตลาดนัดก็ว่ากันไปเนาะค่ะ เพราะว่าเขาเอาของทุกสิ่งทุกอย่างมารวมโชว์ให้เฮาได้เลือกเบิ่งเลือกชม เอาของเล่นมาวางตามจุดต่างๆ ให้เฮาได้เลือกเล่นเลือก จับจองวิ่งหาเล่นสนุกสนานตามสไตล์เด็กเนาะค่ะพาน้องณลินไปค่ะ ของเล่นก็ต้องเสียตังค์นะคะ พวกม้าพวกสัตว์ต่างๆ สัตว์ใหญ่สัตว์น้อยนี่จะเป็นเขาเอามาโชว์ให้เบิ่งฟรีค่ะ แต่ว่าของเล่นของกินให้ซื้อนะคะ ไม่ฟรีนะคะมาตามแม่บ้านไปกันเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงจะเข้ามา โรงเรียนจะเปิดเทอมก็จะมีของตลาดนัดมีงานวัดงานกาชาดมาโชว์ตามเมืองต่างๆ ประมาณนี้ให้เฮาได้เลือกไปเบิ่งไปชมแล้วค่ะแม่บ้านก็ไปสองสามเมืองแล้วค่ะ วันนี้จะพาไปนิวยอร์กค่ะ อยู่นิวยอร์กนะคะ ไปกันเลยค่ะ เตรียมตัวเตรียมเก็บข้าวของขึ้นรถให้เรียบร้อยนะคะเนาะก่อนจะไปก็แวะขอแวะซื้อโดนัทก่อนค่ะ อาหารเช้านะคะ วันนี้ไปเช้านะคะ อาทิตย์ที่แล้วไปเย็นค่ะ วันนี้จะพาไปเช้าค่ะไปตามแม่บ้านกับครอบครัวไปเลยค่ะพ่อบ้านกับน้องณลินไปเลยค่ะ อาจจะเจอลูกสาวคนโตที่นู่นก็ได้นะคะ วันนี้ ไปกันเลยค่ะ
Fish.
Ready, my love?
Yeah. Can you open this?
Yeah.
Thank you.
พ่อณลินออกไปซื้อโดนัทก่อนออกเดินทางนะคะ แล้วไปแล้วนะ โดนัทค่ะ That's very good. Let's see Babette baby. อ๋อปลาเน่าค่ะ ติดมากค่ะ ไปไหนไปด้วยค่ะ You too excited to go that fair?
Yeah.
Good. อ๋อ Babe happy too. Look at that. ไปเจอกันที่แฟร์สวนสนุกหรือตลาดนัดเลยเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวพ่อณลินก็เอาโดนัทออกมาเสิร์ฟให้น้องณลินละค่ะ Will you kiss my love? บรรยากาศเมืองน้อยๆของ New Fairfield Connecticut นะคะเนี่ยก็จะประมาณเนี้ยค่ะ บรรยากาศ เมืองไม่ใหญ่ แต่สงบ เรียบง่ายค่ะ มาแล้วพระเอกของแม่บ้านได้โดนัทมาแล้วค่ะอ่ะ ไปกันเลยเนาะค่ะเนาะ
Head south toward Connecticut.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเราก็มาถึงตลาดนัดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ตลาดนัด in New York City ค่ะบ่แม่นนิวยอร์กซิตี้ค่ะนิวยอร์กค่ะโอ้ยแม่บ้านพูดผิดเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีแคมป์ต่างๆ ขายอาหารให้เราเลือกซื้อนะคะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะอย่างเช่นเนี่ยค่ะแคมป์เขาก็จะขายค่ะ ขายพวกเครื่องประดับของเล่นต่างๆ นานาชนิดเนาะค่ะเนาะเนี่ยก็จะประมาณนี้ค่ะ
These are real
นี่คือตลาดนัดอเมริกาค่ะ จะประมาณเนี้ยค่ะ I see.
Two twenty-four dollars.
Very nice picture, Daddy. Honey. เนี่ยค่ะ เข้าตลาดนัดเนาะค่ะเขาก็จะมาขายประมาณเนี่ยค่ะ Put in here เลย Apple, what one you like? Apple, look.
I farted. I just farted.
พี่น้อง พี่น้องเจอกันแล้วค่ะเนี่ยค่ะพี่น้องมาเจอกันเลยของเล่นอีกแล้วค่ะ Good. เนี่ยค่ะก็จะมีแคมป์และจุดต่างๆนะคะให้เราเลือกซื้อเลือกกินได้ค่ะคล้ายๆตลาดนัดอะค่ะมีจุดแคมป์ขายของต่างๆประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะจะประมาณนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะอเมริกางานวัดหรือตลาดนัดค่ะ ตลาดนัดเนาะค่ะเนาะคนเยอะมากเอ๊ะสองพี่น้องเจอกันใช่มาก <laughs> คนเยอะมาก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 ค่ะ วันนี้แม่บ้านก็อยู่ที่ตลาดเนี่ยสามสี่ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะตลาดนัด มีให้เราดูให้เราชมทุกอย่างเลยค่ะ มีของลงของเล่นตลาดขายของมีของฟรีของโชว์โอ้ยเดี๋ยวแม่บ้านขอเดินเที่ยวชมก่อนเนาะค่ะเนาะออกจากโซนขายของแล้วก็โซนอ่าพวกสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่โชว์เนาะค่ะเนาะก็มาโซนอ่าของเด็กเล่นนะคะเนี่ยของเล่นทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยแหละค่ะตลาดนัดทางอเมริกาก็จะประมาณเนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ปีหนึ่งก็มีอยู่ประมาณ นี่แหละค่ะ Look at that. Don't step on.
Are you bragging, April? Are you bragging?
Have fun. สองพ่อลูกพากันขึ้นชิงช้าสวรรค์ค่ะ แคมจุดขายของต่างๆค่ะ เต็มไปหมดก็ประมาณนี้แหละค่ะ ตลาดนัดอเมริกาเนาะค่ะเพื่อนๆจ้ะ ซีซีเห็นมา พักกินอาหารเที่ยงนะคะเพื่อนๆค่ะ น้องณลินได้ corn dog แม่บ้านได้กินสลัดค่ะ กินสลัด Yummy, honey? โอเค Five Oreo and five dough.
Much better sitting this.
Mm, no, no, no. Oreo. Mm. That's it.